สวัสดี เอฟ ซี แม่โขง ออนทัวร์สุขุสุคนมื้อนี้ครับพามาเที่ยวตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวครับตลาดที่มีขนาดใหญ่ของขายสินค้านี่หลายครับเสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้าผู้ใหญ่ครับเสื้อกันหนาวครับเพราะว่าที่เมืองคำเกิดนี่เป็นเมืองที่มีอากาศเย็นอากาศหนาวทั้งปีครับเพราะว่าอยู่ในกลางภูเขาหินปูนเลยครับอันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งครับร้านขายผลไม้ครับมะขามมะมังคุดมักละมุดแล้วก็มีพวกมักส้มเขียวหวานมักแอปเปิ้ลครับเป็นสินค้าจากไทยครับมะพร้าวก็มีครับนี่ในตลาดก็จะมีห้องน้ำบริการครับแยกชายหญิงนะครับนี่อย่างชัดเจนเลยครับหาย่างเลาะเบิ่งกับข้าวแลงนะครับนี่เดี๋ยวไปครับตลาดอยู่ตรงหน้าครับภูเขาเลยครับวิวนี่งามครับวิวหลักล้านเลยแหละครับตลาดหลักซาวนะครับข้างหน้าจะเป็นโซนขายอาหารสดพวกผักพวกปลาพวกอาหารท้องถิ่นพี่น้องชาวเมืองคำเกิดครับอันนี้คือคลิปภาพบรรยากาศใหม่ล่าสุดที่ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวครับสหายเทอรี่เอเวนเจอร์เพิ่นเก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับร้านขายส้มผักครับอันนี้เพิ่นขายชุดละ ห้าพัน กีบครับประมาณสิบหกบาทเงินไทยครับมีใหญ่เพิ่นปิ้งมะกล้วยขายครับเพิ่นขายหน่วยละพันกีบครับแนวกินยามหนาวนะครับบรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดหลักซาวนะครับบางร้านก็บ่ได้มาขายเครื่องขายของครับคนมาย่างก็บ่ค่อยหลายครับสงสัยอากาศหนาวครับร้านนี้ครับมีทั้งกุ้งฝอยหอยจูบแล้วก็มีตัวเหนียวแมละงำครับเพิ่นขายจานละ ห้าพัน กีบประมาณสิบหกบาทเงินไทยครับแนวกินแนวแซ่บของไทยพี่น้องชาวเมืองคำเกิดหรือว่าเมืองหลักซาวแขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวครับบรรยากาศครับพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพี่น้องลาวสูงครับร้านขายลูกฮวกครับอันนี้เพิ่นขายสามกอง สามพัน กีบประมาณหกสิบห้าบาทเงินไทยครับถ้าขายเป็นจานกันอยู่ที่ประมาณจานละ เจ็ดพัน กีบครับ นี่ครับมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับในการมาเที่ยวประเทศลาวครับมาย่างเลาะตลาดแลงตลาดเช้าเบิ่งอาหารการกินวิถีชีวิตของแต่ละเมืองแต่ละแขวงครับเห็นแล้วก็อยากกินอยากซิมมันนะครับอาหารประจำถิ่นนะนะ อย่างร้านนี้ครับร้านขายหน่อสานแล้วก็มีหมากข้อบายข้าวครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บครับหมากข้อถือว่าเป็นเมนูประจำถิ่นนะครับ นอกจากนี้ยังมีหนูครับหนูนาครับเพิ่นขายตัวละ สิบห้าพันกีบประมาณหกสิบบาทเงินไทยครับนี่ครับหมากข้อบ่ายข้าวครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บครับ เมนูประจำถิ่นของเพิ่นครับครับปลาแห้งก็มีครับปลาแห้งจากแม่น้ำครับปลาธรรมชาติครับเพิ่นรมควันขายครับส่วนร้านนี้ครับเป็นร้านขายหน่อหวายแล้วก็มีพวกผักท้องถิ่นครับเห็ดนางฟ้าก็มีครับร้านนี้นะหน่อหวายครับเอาไปแกงใส่หนูใส่ไก่แซ่บเลยครับนี่หน่อสานก็มีครับแล้วก็มีทั้งลูกฮวกครับร้านนี้นะนี่ครับลูกฮวกตัวใหญ่ขนาดครับลูกฮวกกับหน่อสานเพิ่นขายจานละ แปดพัน กีบประมาณยี่สิบห้าบาทเงินไทยครับแนวกินแนวแซ่บของไทยชาวเมืองคำเกิดครับนี่ครับร้านนี้ครับร้านขายไส้กรอกครับมีทั้งไส้กรอกงัวแล้วก็ไส้กรอกหมูแล้วก็มีไส้กรอกเพี้ยครับดำๆนี่ครับนี่ไส้กรอกเพี้ยครับแล้วก็มีไอ้พวกซี้นแห้งครับซี้นแดดเดียวนะไส้กรอกเพี้ยถือว่าเป็นเมนูแปลกประจำถิ่นเมืองคำเกิดครับหากินยากเลยครับนี่ใครมาเที่ยวเมืองคำเกิดต้องหาแวะซิมตามร้านอาหารด้วยครับน่าจะมีขายอยู่ครับมาทางนี้ครับจะเป็นโซนขายผักผลไม้ครับมะฮุ่งสุกผักกาดดอกผักสลัดครับเพิ่นจะนิยมเอาไปเฮ็ดเมนูซุปผักครับพี่น้องฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศยามแลงครับบ่ายสี่โมงที่ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวครับ อันนี้เป็นร้านขายเผือกครับนี่ ประชาชนเพิ่นพากันเลือกซื้อเผือกไปกินครับ ไปเผากินไปเอาไปมกกินแซ่บครับมกใส่ขี้เถ้าครับ กินแก้หนาวครับ มะกล้วยครับนี่มะกล้วยหลายขนาดครับทั้งกล้วยหอม กล้วยน้ำว้าครับเพิ่นขายนะ ร้านขายมักบวบครับเพิ่นขายกองละ สามพัน กีบครับ ประมาณสิบบาทเงินไทยครับนี่ มักบวบครับสามหน่วยสี่หน่วยต่อกองครับ แนวกินของพี่น้องชาวเมืองคำเกิด มักเพชรครับร้านนี้นะนี่ มักเพชรดิบครับ ช่วงนี้ครับมักเพชรนี่เป็นราคาได้ครับโลละสองร้อยพอได้ครับ แพงขนาดยามนี้นะ บรรยากาศครับชาวบ้านครับนี่แม่ค้าเพิ่นลกขนหนูครับนี่ เพิ่นใช้ขี้เถ้าในการลกขนหนูครับมันจังรุดง่ายนะ อาหารประจำถิ่นครับ อาหารพื้นบ้านครับนี่ หนูป่าหนูนาครับ ตัวกระบอกใหญ่ครับประมาณสามนิ้วครับ เอาไปปิ้งกินแซ่บเลยนี่กินกับเจียวมะกอกนะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับที่เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวครับในช่วงด่านไทยลาวยังปิด ยังบ่สามารถที่จะข้ามไปเที่ยวได้นะครับ ถ้าให้ด่านเปิดครับไปเที่ยวตามแผนที่ท่าแขกลูปครับเริ่มต้นที่จากนครพนมข้ามไปยังเมืองท่าแขกแล้วก็หาเช่ารถหรือว่าจะเหมารถให้เพิ่นพาไปเที่ยวตามเส้นทางท่าแขกลูปครับ ไปนอนที่เมืองท่าแขกนอนที่เมืองนากายไปนอนที่เมือง Lak Sao แล้วก็ไปนอนที่ถ้ำกองลอซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็เป็นถ้ำที่อันซีนของประเทศลาวครับ ไปกินอาหารเมนูพื้นบ้านแซ่บๆของพี่น้องสปป.ลาวครับไปซิมเบิ่งว่ามันจะต่างกับประเทศไทยบ่นะครับ ถ้าใครมีโอกาสหรือว่าอยากไปเที่ยวลาวครับรอให้ด่านเปิดไปเที่ยวด้วยกันนะครับ อันนี้แม่นหมากแคครับนี่ ไปลวกแล้วก็ไปซุปกินครับนี่หมากแคนะ ผักท้องถิ่นพี่น้องชาวเมืองคำเกิดครับ หมากแคปีกล้วยก็มีหมากมี่ครับเอาไปต้มแล้วก็ไปซุปกินหรือว่าไปแกงกินก็แซ่บครับ อันนี้แม่นร้านขายปลาสองครับนี่ ปลาสองใจครับพี่น้องนี่ ปลาสองเพิ่นขายกองละ เจ็ดพัน กีบประมาณยี่สิบสองบาทเงินไทยครับ ปลาห้วยปลาธรรมชาตินะครับ พี่ลึกครับสหายเทอรี่เอเวนเจอร์ครับเพิ่นไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ผมลงนะ จากแขวงไชยสมบูรณ์กลับมายังเวียงจันทน์แล้วก็ต่อด้วยเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซครับการเดินทางนี่ถือว่าไกลเติบเด้ครับนี่ กว่าจะมาฮอดนะครับ นะครับพี่น้องวิวธรรมชาติครับ ด้านหน้าครับวิวภูเขานี่งามครับร้านขายมักนาวมักเขือเครือแล้วก็มักเพชรครับร้านนี้นะ สอนแต่มักเพชรแหละครับช่วงนี้เป็นราคาครับโลละสองร้อยกว่าบาท อากาศถือว่าเย็นนะครับตอนนี้ครับนี่ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนมาย่าง ซื้อกับข้าวนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวมาครับ อันนี้ครับเป็นร้านขายดอกยาฟินครับเอาไปกินกับป่นกับลาบหรือว่าเอาไปซุปกินก็ได้ครับแม่ค้าเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับนี่เพิ่นขายกองละ สองพัน กีบครับ ประมาณ หกบาทเงินไทยครับประมาณนี้ ส่วนร้านนี้ครับเป็นร้านขายดอกหมากหุ่งครับหรือว่าดอกมะละกอครับแม่ค้าเพิ่นเว้าสู่ฟังนี่เอาไปต้มแล้วก็เอาไปซุปกินครับนี่เพิ่นว่าแซ่บครับน่าจะเป็นเมนูประจำถิ่นของพี่น้องชาวลาวสูงครับ ซุปดอกหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย ด้านเปิดสิลองไปซิมเบิ่งเทื่อนึงนะ ว่ารสชาติสิเป็นจังไดครับมันสิฝาดหรือมันสิขมนะครับอยากรู้คือกันนะเดี๋ยวนี้ อันนี้ครับร้านขายหน่อค้อเป็นหน่อของหมากค้อนะครับเป็นต้นไม้ที่ มันหมดอายุแล้วครับแบบมันยาเป็นหมากแล้วครับก็จะตัด เอาหน่อมาขายครับเอามาแกงกินคล้ายๆแกงหน่อไม้หรือว่าแกงหน่อตาลหน่อมะพร้าวล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้แม่นร้านขายหน่อไม้สดครับ ในยามนี้ครับหน่อไม้ที่ว่าเป็นในช่วง หากินยากเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงยามแล้งครับหน่อไม้นี่เพิ่นขายจานละ สี่พัน กีบประมาณสิบสามบาทเงินไทยถือว่าขายถูกอีหลีครับร้านนี้นะพี่น้องนี่ สิบสามบาทต่อจานครับ บรรยากาศตลาดเมืองคำเกิดครับถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงาครับพ่อค้าแม่ค้าบางร้านนี่ก็บ่ได้มาขายครับสงสัยย้านโควิดครับพี่น้องนี่ บรรยากาศครับ ถือว่าบางนั่นแหละครับนี่พ่อค้าแม่ค้าหายไปแบบหลายร้านเลยครับประชาชนก็บ่ค่อยออกมาซื้อกับข้าวครับสงสัยสั่งฟู้ดแพนด้าก็บ่จักครับ ครับ ร้านขายปลาครับนี่ ปลาเพาะปลาสวายแล้วก็มีปลาเข็งครับนี่ปลาเข็งนี่เพิ่งขายโลละสี่สิบพันกีบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทเงินไทยครับประมาณนี้ ครับปลาเข็งตัวใหญ่ครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับนอกว่าสิพาไปทางไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขง ออนทัวร์ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ